สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผม วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ใกล้สงกรานต์แล้วด้วย สงกรานต์ที่ผมก็ไม่ได้หยุดนะครับ หลังจากที่ไปติดตั้งเมื่อวานที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้กลับมาก็มาเตรียมชุดที่จะไปบริจาคนะครับ ให้กับสองตายายที่ไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่พื้นที่ห่างไกล อันนี้ผมก็ประกอบขึ้นมาแบบบ้านๆนะครับ เป็นชุดขนาดเล็กที่ใช้กับดูทีวีได้เปิดพัดลมได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบแสงสว่าง สิบสอง โวลต์ ส่วนแบตเตอรี่ก็เป็นเจล หนึ่งร้อย แอมป์นะครับผม แล้วผมก็มีโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับ โคมไฟถนนเอาไปติดให้เขาด้วยขนาด ยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ รีเลย์ก็คือถ้าไม่มีคนเดินผ่านมันก็จะ drop นะครับ มันอยู่ยันเช้าแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เป็นของผมเอง แล้วผมก็เอาไปติดให้เขาด้วย ส่วนแบตเจลนี่ก็เป็นของผมนะครับผม อันนี้แบตนี่ค่อนข้างใหม่เลย ก็มีบางส่วนที่มีผู้รวบรวมทุนมานะครับ คนละห้าสิบบาท คนละร้อยก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ส่วนแผงที่จังหวัดสุโขทัยพี่นั้นก็ร่วมด้วยในการที่เตรียมแผงขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ของส่วนของผมก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ พวกแบตแล้วก็ชาร์จเจอร์ เบรกเกอร์ หลอดไฟอะไรพวกนี้ครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์นี่ก็มีกลุ่มโซลาร์เซลล์พี่ใจดีนะครับ เอามาร่วมด้วยนะครับผม งบผมมีไม่เยอะนะครับ ก็ทำตามที่ผมช่วยได้นะครับผม อาจจะไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ชุดมันก็เอาแบบใช้งานได้ เปิดพัดลมได้นะครับผม กลางวันก็สามารถที่จะดูทีวีได้ พัดลมได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลอง test ระบบกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เอาแบบบ้านๆนะ ผมบอกไปก่อนว่าผมไม่ใช่ช่าง แต่ทำที่มันใช้งานได้ อ่ะ มาดูกันนะครับผม ระบบโซลาร์เซลล์ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่บ้าๆบวมๆ <laughs> อันนี้ผมก็ไปหามานะครับ ไปหามาประกอบ เบเกอร์ เป็นเบเกอร์ อันนี้จากแบตแล้วก็จากแผงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาเบเกอร์แบตขึ้นก่อน ตะลึง อ่ะ มาแล้วนะครับ แบตมีอยู่ที่ สิบสาม อ่า สิบสาม โวลต์นะครับผม แบตเลยว่าเทียบ เทียบแบตใหม่เลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้งานหนัก เอาแบบเปิดแสงสว่างอย่างเดียว โอเคนะครับ ใช้งานได้ เบเกอร์ทำงาน เอาล่ะ เดี๋ยวมา test อินเวอร์เตอร์กันนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้กี่วัตต์ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูไม่เป็น พี่ใจดีเขาจากกลุ่มโซลาร์เซลล์นะครับ ส่งให้มาไปทำชุด อ่า บริจาค อาจจะช้าหน่อยนะครับพี่ เพราะว่าผมติดงานหลายอย่าง แล้วก็ต้อง ต้องรวบรวมทุนด้วย เพราะว่าชุดนี้มันก็แบตเตอรี่มันก็ไม่น้อยนะครับ แบตเตอรี่ก็หลายพันอยู่ ที่ผมซื้อมาใหม่ๆก็ ห้าพันห้าร้อย แต่ว่าใช้แค่แสงสว่างอย่างเดียว ไม่ได้ใช้โหลดหนัก อันนี้ก็บริจาคไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลอง test อินเวอร์เตอร์นะครับ อ่ะ อินเวอร์เตอร์มาแล้วครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เดี๋ยวมาลองดูกันชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่แหละ อ่ะ พัดลมอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ อันนี้พี่ใจดีเขาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ชุดผมอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าใช้งานได้ อ่ะเสียบนะครับ เสียบ เสียบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปเลย อ่ะโอเค แบตเตอรี่ชาร์จนะครับผม ชาร์จแล้ว แต่แนวแต่แนวแต่แนวน้ำหมุนเลยติ้ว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 แล้ว ชาร์จใช้ได้ อ่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอง test หลอดโคมไฟแสงสว่าง อินเวอร์เตอร์ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็เสียบหลอดไฟ หลอดไฟตัวนี้สว่างนะครับผม สิบสอง วัตต์ นะไว้วางไว้ตรงนี้แหละผมอะ มาดูกันว่าสว่างไหม ต้อง test ก่อนที่ไปติดตั้ง พรุ่งนี้ผมไปติดตั้งนะครับผม ใครจะร่วมทุนด้วยก็ได้นะครับผม คนละกี่บาทก็ได้ ช่วยกันนะครับ อ่า หลอดไฟติดนะครับ ก็ สิบสอง วัตต์ครับ เป็นหลอดแบบขนาดยาว แอล อี ดี ก็เรียกไอ้นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ มันก็จะสว่างอยู่นะครับผม ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะ หลอดไฟติด อันนี้ผมจะทำสวิตช์ปิดเปิดไว้ให้เขาด้วยนะครับ ก็เตรียมสวิตช์ไปแล้ว สวิตช์ก็เป็นตัวนี้ครับ ปิดเปิด ป๊อปแปะ ป๊อปแปะ จะได้ไม่ต้องเปิดทั้งคืนนะครับผม แบตก็จะได้พอใช้ เดี๋ยวต้องไปหาพัดลม ดี ซี นะครับ พัดลม ดี ซี อ่า เดี๋ยวผมต้องไปหาแล้วไปหางบซื้อพัดลม ดี ซี ไปให้ด้วย ไม่รู้ว่า <laughs> งบจะพอไหมงานนี้ ก็หลายตังค์อยู่นะครับ รวมๆกันแล้วก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วพี่ <coughs> ต่อไปก็เป็น อ่า โคมไฟถนนของ Apple Green นะครับผม อันนี้เหลืออยู่อันนึง เดี๋ยวผมเอาไปติดให้เขาด้วย เดี๋ยวนะผมแกะกล่องแป๊บนึง อันนี้ของใหม่แกะกล่องนะครับผม แกะกล่องเลย ดึงแรงมากไม่ได้เดี๋ยวโฟมกระจาย อ่ะ มาดูโคมไฟถนนกันนะครับ เอาในหัวท้ายเนี่ย ดูซิใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ มันสว่าง มันสว่าง อ่ะ เอ้ย ยังไงเนี่ย มันต้องมืดๆใช่ไหมอ่ะ อันนี้มันก็เช้ามาก็ดับเองครับ ก็ชาร์จ เพราะว่ามีแผงในตัวอยู่แล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ มีแผงในตัวอยู่แล้ว อันนี้ ก็เดี๋ยวไปติดให้ ความคืบหน้าเป็นอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะดำเนินการติดตั้งแล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินทางเดินทางจากพิษณุโลกไปที่ จังหวัดสุโขทัย อันนี้ส่วนที่ต่อมาเป็น terminal ก็คือเป็นโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อหลอดไฟเข้าตรงนี้แหละ แล้วผมก็จะตั้งแบบต่ำตัดไว้สำหรับคนที่ ใช้ไม่เป็น มันจะได้ตัดอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวตั้งต่ำตัดไว้ หลอดไฟอะไรอย่างเงี้ย หลอดไฟพัดลม ดี ซี ก็มาต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วผมจะตั้งเป็นไอ้ตรงนู้น ตั้งต่ำตัดคือแบตเตอรี่ต่ำปุ๊บมาให้มันตัดเลย เพราะว่า เขาใช้ไม่เป็นอยู่แล้ว เออใช้เป็นแต่ว่าดูไม่เป็น เออประมาณนั้นนะครับผม เราก็ต้อง save save ให้เขาหน่อย อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดู เป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดำเนินการแล้วผมมาถ่ายคลิปให้ชมอีกทีนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ โซลาร์เซลล์บ้านๆ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ สวัสดีครับ